สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็จะมีมาข่าวสาร ROV นะคะ มาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แล้วก็จะมี spoil skin ใหม่ด้วยนะคะ ถือว่าเป็น skin ที่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยเอารูป skin อะไรขึ้นให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะว่าแบบอยากรู้ใช่ไหมว่าหน้าตา ROV นะคะ มันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะคะ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวี7เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เปิดมานะคะก็จะเป็นหน้าตาเกมนะคะ เหมือนมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ตรงกิจกรรมรับของขวัญอะไรเงี้ย มันจะเป็นภาษาเวียดนามนะคะ เราก็แปลไม่ออกเหมือนกัน เราก็สามารถดูได้ตามรูปเลยนะคะ แต่สังเกตจากรูปมันจะมีแบบกล่องของขวัญเป็นโหมดเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ เขาน่าจะเปลี่ยนแบบหน้าตาโหมดนะคะ เป็นให้มีแบบให้มันดูแบบมีเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น ตัว UI นะคะ เหมือนจะเป็นลอตเตอรี่หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนจะเป็น skin ใหม่เข้ามาด้วยนะคะ น่าจะเป็นกิจกรรมเข้ามาช่วงตรุษจีนนะคะทุกคน และถัดมานะคะก็จะเป็น โปรไฟล์แล้วก็อีโมจินะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเข้าประมาณเดือนกุมภานะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ หลักๆก็จะมีแบบตัวมีแวน มีนาตาย่า มีอะไรประมาณนี้นะคะ 5 ตัวนะคะเดี๋ยวเราไล่ list ทีละ 5 ตัวให้ดูเลยนะคะ ก็จะมีตัวที่ 1 นะคะ จะเป็นตัวแอทริกตัวที่ 2 เป็น ไฮยาเตะ ตัวที่ 3 นะคะ จะมีบอนนี่ มีวูคอง มีนาตาย่าประมาณนี้นะคะ อาจจะมีแบบผิดพลาดก็ขออภัยกันมาด้วยนะคะ ก็ข้อมูลมันเพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะคะ และถัดมานะคะก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์นะคะ ที่เราได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ จะมีตัวแอทริก วูคอง บอนนี่นะคะ นาตาย่าอะไรต่างๆนั่นแหละนะคะ ก็จะมีกรอบโปรไฟล์แบบนี้เลย คือแบบเป็นกรอบโปรไฟล์ที่สวยมากเลยคิดว่ามันต้องวิบวับแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะมีแบบเนี่ยเป็นกรอบนะคะ เป็นเฟรม แล้วก็มีรูปภาพ ถัดมานะคะก็จะเป็น skin ใหม่ของตัวน้องอลิสนะคะ จะเป็น skin น่ารักแบบนี้เลย feel ดรัมเมเยอร์โรงเรียนกีฬาสีนะคะก็อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อหาก็เยอะนะ และถัดมานะคะ หน้า UI สุดว้าวของเรานะคะ ก็คือนาคอสขายเป็นคูปองเหรอ เป็น 1,000 คูปองนะคะ อันนี้ของเซิร์ฟอื่น เราคิดว่าเซิร์ฟอื่นนะ น่าจะแค่อันนี้หรือเปล่า แค่จะพูดว่าไงดี แค่แบบ test หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเข้าไทยมันจะขายเป็นคูปองไหม แต่เราคิดว่าไม่น่าจะขายเป็นคูปองนะคะ ของเซิร์ฟไทยน่าจะแค่ให้เอามาสุ่มกันประมาณนี้นะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นกรอบรูปนะคะ เป็นของตัวอะไรไม่รู้นะคะ ดูไม่ออกนะ เหมือนเป็นตัวอะไรสักอย่างที่น่ารักมากๆนะคะ ถัดมานะคะ หน้าตัว UI ของเกม ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลย จากแบบเดิมนะคะ ก็จะย้ายมาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบหน้าตาโหมดสีขาว ดูแบบดูรูป ดูเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรนะคะ ทุกคนสังเกตตรงตัวกิลเดอร์นะคะ เป็นรูปฮีโร่ตัวละครเขาก็จะเปลี่ยนใหม่นะ ประมาณนี้ และถัดมานะคะก็จะเป็น skin ธีมตรุษจีนก็จะเป็นรูปภาพรวมประมาณนี้เลยนะ จะมีแอทิกนาตาย่าวูคองนะคะ มีตัวเหมือนจะเป็นตัวสลิมด้วยเป็นกระต่ายประมาณนี้นะคะ สุดสวยสุดน่ารัก แต่เราคิดว่าตัวนาตาย่าสวยนะ หน้าตา UI อะไรนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิดว่ามันไม่ค่อยต่างจาก skin ใหม่เท่าไหร่ ทุกคนอาจจะงงเนื้อหาเรานะคะ แต่เราก็งงเหมือนกันนะ ทุกคนก็พยายามฟังให้มันเข้าใจนะคะ แล้วก็ จะมี skin ของตัว อาดูอินนะคะ จะเป็น skin ใหม่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เรียกเสียงฮือฮาให้ใครหลายๆคนนะคะ ถัดมาก็จะเป็น skin ตัวดีลักนะคะ เป็น skin ที่แจกฟรีนะคะ อันนี้น่าจะเป็น rank ซีซั่นใหม่นะคะ เดี๋ยวก็ซีซั่นนี้ก็น่าจะใกล้จะจบแล้วนะ ถัดมานะคะก็จะเป็น skin รูปภาพเต็มๆของตัวนาตาย่า เราคิดว่า น่าจะเอามาขายเลยนะ ไม่น่าให้สุ่มแบบมันไม่รู้ว่าจะสุ่มไหมอะทุกคน แต่น่าจะขายแหละ แต่ของเซิร์ฟอื่นนะคะ น่าจะเป็น Valor Pass ซีซั่นอื่นไง ของเซิร์ฟไทยเอามาขายนะคะ และถัดมานะคะก็จะเป็นหน้าตาการ re-rank เหมือนเป็นการรวมมิตรนะคะ รวมทุกอย่าง เป็นหน้าตาการ re-rank นะคะ เปลี่ยนรูปภาพ rank ใหม่ก็อาจจะดูยากนิดนึง แต่มันก็อาจจะดูแบบทันสมัยมากขึ้นนะคะ มั้งดูยากนะคะ คิดว่าดูยาก ต่อไปนะคะก็จะเป็น skin ตัว Ynet นะคะ เป็น skin ที่น่ารักมากๆเลย เป็น skin หุ่นยนต์นะคะของตัว Ynet เราเห็นคนเอาไปเล่นอะแรงมาก ถัดมานะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวซานิสนะคะตรุษจีนเป็น skin ที่หล่อมากหล่อมากนะคะ เป็น skin ตรุษจีนที่หล่อมากนะคะ ข้างหลังก็สังเกตนะคะ เหมือนจะเป็น skin น้องอลิสหรือเปล่า มันก็ต้องมีแบบ เงื่อนงำอะไรสักอย่างเราคิดว่าตรุษจีนนี้น่าจะแจกของฟรีเยอะอยู่นะคะ ถัดมานะคะเป็น skin ตัววูคองเป็น skin ที่แบบ หล่อแล้วก็น่ารักมาก เป็น skin มาในธีมหัว แดงขาวนะคะสุดสวยแบบสวยมากนะคะธีมตรุษจีนปีนี้ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็น skin ใหม่ของตัววีร่าและคิดว่าน่าจะเข้าไทยเร็วๆนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีกรอบรูปอะไรมาให้เล่นด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นตัววีร่านะคะ ถัดมาก็จะเป็น skin ของตัวแวนนะคะ จากตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรชุดนะคะ ตัวละครให้เปลี่ยนด้วย มีเปลี่ยนปืนเปลี่ยนอะไรนะคะ น่าจะเป็นอีโวแล้วเนี่ยแบบโอ้โหขนาดเนี้ยน่าจะไม่รู้กี่คูปองนะถือว่าแรงอยู่นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเต็มๆนะคะ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ เป็นตัวแวนนะคะ แวน ถัดมานะคะก็จะเป็น skin ใหม่ของตัวโบนี่นะคะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะ น่าจะ skin เนี้ยน่าจะเข้ามาพร้อมฮีโร่เลยนะคะ ซึ่งฮีโร่เข้าวันที่ 11 เดือนมีนาเอ้ยเดือนมกรานะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น skin ตรุษจีนตัวสลิมนะคะ อันนี้เราคิดว่าน่าจะแจกฟรีแหละ แล้วก็ถ้ามาจริงก็คง ไม่ได้ซื้อแหละนะคะ ต่อไปตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราช็อกมาก เราไม่คิดว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นตัวซิเฟล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น skin ของตัวอาราม เป็นช็อกมากนะคะ ถ้ามาก็คือซื้อแน่นอนนะคะ น่าจะสวยนะ เอาไปเล่นน่าจะสวยดูดีนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปเต็มๆของ skin ตัวแอทริกนะคะ เป็นตัวที่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เป็น skin ตรุษจีนเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวฮายาเตะ คือทุกคนถ้าเราไม่ดูชื่อเราก็เดาไม่ออกตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นตัวแบบซิเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น skin ของตัวฮายาเตะนะคะเน้นย้ำว่าฮายาเตะ ก็ถือว่าเอา skin สวยๆมา spoil ให้ดูกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวก็จะเข้าไทยแล้วก็สามารถเก็บคูปองไว้ซื้อ skin ใหม่อะไรได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ